ไพ่เก้าดาบ อาจจะวิตกกังวลกับเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของการลงทุนที่มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ และก็วิตกกังวลกับสภาพแวดล้อม บุคคลหรือสถานที่ต่างๆในที่ทำงาน อีกไม่นานความรู้สึกแบบนี้จะรู้สึกคลี่คลาย อัศวินเหรียญเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังจะกลับมาดีขึ้น คุณอาจจะปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงาน บางใครที่ทำกับหุ้นส่วนคู่สัญญาในช่วงนี้อาจจะเกิดขัดแย้งกันเรื่องของผลตอบแทนหรือเรื่องของนโยบายหรือแผนการที่ทำมีโอกาสที่จะยุติการเข้าร่วมทุน ใครที่ทำงานในองค์กรเพื่อนร่วมงานเนี่ยมักจะแทงข้างหลังหรือเอาเปรียบ ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาหรือระวังเรื่องของการสั่งงานกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะสั่งแล้วเขาไปแปลเจตนาที่ผิดพลาดแล้วทำให้คุณถูกผู้หลักผู้ใหญ่มาต่อว่าคุณได้ ใครที่คิดอยากจะไปทำธุรกิจเองในช่วงนี้ให้ชะลอการลงทุนไปก่อนให้มีโอกาสจังหวะดีๆ คุณมีโอกาสที่จะไปทำธุรกิจที่คุณใฝ่ฝัน